นั่น เราอยู่นะในเกมภาษีนะเป็นเด็กภาษี ไหนนะ ดังขึ้นเรือนดังน้ำมันขี่ ขับรถดีวะ ไม่รู้ดีวะ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดู ไม่ดูไม่เห็น กัน ใส่เกียร์หมาใส่เกียร์หมา ไม่รู้ไปไหนอะ ออกกำลังตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอ็งกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ไงน้ำเต้าหู้
ฮะ
เอ็งเลี้ยวไปตรงไหนวะกูไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหมือนกันเลย
เอ็งงงใช่ไหมเอ็งงงใช่ไหมว่าเข้าไปเมื่อไหร่เนาะ ไอ้เหี้ย
ไปต่อป่ะ
ไม่แล้ว
เมื่อกี้ก็เห็นนั่นด้วย
ฮะ
อยู่หน้าบ้านอ่ะ
หรอ
เออ
มันทำอะไรอยู่
ปั่นจักรยานเล่นอยู่
เมื่อกี้เอ็งเห็นมัน
ข้าจะมาเรียกเองน่ะ
เมื่อกี้เอ็งเห็นมัน
ข้านึกว่าเองกลับตอนแรกข้ากลับมาแล้วแหละข้านึกว่าเองกลับมา
โอ้มาเอาหมด
เอ้ยยืมไม้ข้าเราหน่อย
เหมาไปเอา โอ้ยเอ็งเห็นมันเหรอ ไป
ไปป่ะ
เอ็งเห็นมันใช่ไหม
ถือกล้องถือกล้อง
เอ็งเห็นมันใช่ไหม
แต่ไม่รู้มันเข้าบ้านไหมยัง น่าจะเข้าไปแล้วมั้งไม่รู้อ่ะ
ยังแป๊บมันลงเพิ่งขี่จักร
เห็นมันขับมันสวนข้าไปปะตะแกะ
เหรอ เรารีบดิ
เฮ้ย ถือสองมือเลยถือสองมือเดี๋ยวกล้องหล่น โอเค
นี่ครับคุณลิบเบียร์อยู่ข้างหน้า ผมอยู่นี่ครับผมกำลังถ่ายแล้วครับเยี่ยมันกำลังขี่อยู่นั่นแหละมันเพิ่งออกเขาเคยเห็นมาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนใช่หรือไม่ใช่ fuck
ถือกล้องให้ดี
เมื่อกี้มันเข
สองมือ็
นจักรยาน
สองมือสองมือสองมือแล้วขับสิ
เฮ้ย
เดี๋ยวติดมือ
มาเดี๋ยวกูวิ่งเอง
เออวิ่งแล้วถือกล้องถือกล้องสองมือ
ไหนวะ
นั่นน่ะมันขับรถสวนข้าไป
นั่นเหรอ
นั่นไงไอ้เตี้ย
ไอ้เตี้ยใครไอ้เตี้ยใคร
ไอ้เตี้ย
ไหน
ใช่ใช่
ไหนเตี้ยใคร
นั่นน่ะ
ไหน
ในบ้านไหนเตี้ยน้อยแบมมึงอะ
ไหนวะ เอ็งเรียกเองนะ ไป ตูน